พอขึ้นชื่อว่าวรรณคดีไทยเนี่ยเด็กก็รู้สึกว่าถ้าสมัยก่อนก็บอกเหมือนยาขมหม้อใหญ่
ที่เด็กเบื่อเรื่องรามเกียรติ์เพราะส่วนมากนะคะ บางครั้งมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกมีฉันทลักษณ์สัมผัสในสัมผัสนอกแล้วก็ภาษาที่อาจจะสูงเกินไป
เด็กบอกเรื่องโบ โบราณคร่ำครึหรือเพียงเห็นว่าบอกว่าเป็นวรรณคดีเด็กก็จะนึกถึงคำประพันธ์ที่มัน ยากกว่าปกติเพราะว่าจะเป็นร้อยกรองมากกว่าร้อยแก้วก็คิดว่าน่าจะสอนโดยเน้นกิจกรรม นะกิจกรรมหลายๆอย่างที่มันเข้ากับยุคสมัยนี้ นะที่จะทำให้เขาหันมาสนใจเพราะว่าวรรณคดีนี้มันจะสอดแทรก วิถีชีวิตคุณธรรม แล้วก็เรื่องที่เขาจะเอาไปใช้ปรับในชีวิตเขาได้เนี่ยถ้าเขาเห็นประโยชน์ เขาเกิดความซาบซึ้งเขาก็ จะเปิดใจรับมันมากขึ้น
เป้าหมายในการเรียนการสอนของคุณครูมยุรีและคุณครูอุษาคงไม่ต่างจากคุณครูภาษาไทยอีกหลายคน ที่ต้องการให้นักเรียนเข้าใจและสนุกไปกับบทเรียน โดยเฉพาะการสอนเรื่องวรรณคดีซึ่งถือเป็นเรื่องยากสำหรับนักเรียนทุกยุคทุกสมัย และเพื่อช่วยคุณครูในการจัดการเรียนการสอนหลังเข้าแถวเคารพธงชาติเราจึงชวนคุณครูทั้งสองท่านออกไปสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้คุณครูเก็บเกี่ยวความรู้เพื่อนำมาจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนชั้นม.2 ที่จะมีคาบเรียนวิชาภาษาไทยในช่วงบ่าย
วันนี้ไปไหนเนี่ย
พี่ยังไม่รู้เลย รับรองสนุกตื่นเต้นแน่ <laughs> ค่ะ
จะทำให้เซอร์ไพรส์ไงเนี่ยแปลกใจเลย
ไป <laughs> แล้วเทอมนี้สอนมอะไรบ้างอะ
ม.1 กับม.2 นั่นแหละ
แล้วเด็กเป็นไง
เหมือนเดิม
ม.1ทุกคนอะส่วนมากมาแรกๆไม่ชอบภาษาไทยพอรู้ว่าไม่ชอบใช่ไหมพี่ก็จะให้ความรู้สึกว่าเฮ้ย จะทำยังไงให้เด็ก
ไม่ชอบเพราะอะไรต้องถามไงตราบใดที่อยู่ประเทศไทยคุณไม่ชอบภาษาไทยนี่คุณจะทำยังไง
ชอบ
ขณะเดินทางเราเปิดดีวีดีเกริ่นนำถึงละครเวทีเรื่องแม็กเบธซึ่งสร้างจากบทประพันธ์ของวิลเลียมเชคสเปียร์
แม็กเบธ นักรบผู้เกรียงไกรแห่งกองทัพสกอตแลนด์ ได้รับคำทำนายจากสามแม่มด ว่าเขาจะถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองควอดอร์ และจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ หลังฟังคำทำนาย กษัตริย์ดันแคนแห่งสกอตแลนด์ ก็ส่งสารประกาศแต่งตั้งให้แม็กเบธได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองควอดอร์โดยทันที เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้แม็กเบธเชื่อคำทำนายว่าเขาจะได้เป็นกษัตริย์ ด้วยความลุ่มหลงและมักมากในอำนาจ แม็กเบธยอมทำทุกอย่าง แม้กระทั่งการกำจัดทุกคนที่เป็นตัวขัดขวางหนทางแห่งการขึ้นครองอำนาจของเขา สุดท้ายแล้วการได้มาซึ่งอำนาจหมายถึงความสุขสูงสุดในชีวิตจริงหรือ อาจเป็นคำถามเดียวกับที่ใครหลายคนกำลังหาคำตอบอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษ แต่แก่นแท้จากบทประพันธ์ของเชคสเปียร์ก็ยังคงเป็นเรื่องราวร่วมสมัย ผลงานของเชคสเปียร์จึงยังคงถูกนำมาตีความและนำเสนอในโรงละครทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้
นี่เขาไปไหนรู้ป่ะ
อ้าว
นี่จุฬา
นี่มา
ศูนย์ศิลปะการละครสดใสพันธุมโกมลที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คือสถานที่ที่คุณครูทั้งสองท่านจะได้มาเรียนรู้เรื่องการแสดง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการสอนเรื่องรามเกียรติ์สำหรับเด็กนักเรียนชั้นม.2 ที่กำลังรอคาบเรียนวิชาภาษาไทยอยู่ที่โรงเรียน ตอนนี้อาจารย์ตรีดาวอภัยวงศ์อาจารย์พิเศษภาควิชาศิลปะการละครได้รอต้อนรับคุณครูมยุรีและคุณครูอุษาอยู่ในโรงละครแล้ว
เป็นยังไงคะคุณครูรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกโชคดี <laughs> ตื่นเต้นดีเหมือนกัน
ทราบมาว่าคุณครูทั้งสองท่านเป็นคุณครูภาษาไทย และก็วันนี้มีเรื่องจะมาปรึกษาก็คืออยากจะเรียนรู้เรื่องของการแสดงเพื่อนำไปใช้ในการสอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเวิร์กช็อปกัน แล้วเคย acting กับเขาบ้างไหมคะคุณครู
โอ้ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ครูเรียนแต่ทางภาษาอย่างเดียว
ถ้าอย่างนั้นเรียนเชิญคุณครูที่ห้องเวิร์กช็อปกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะค่ะ ปัญหาของเด็กๆนี่ก็คือเรื่องของการอ่านบทกลอนใช่ไหมคะ อย่างวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยด้วยคำที่ภาษาไม่ใช่ภาษาร้อยแก้วใช่
ใช่
ค่ะ
ไหมคะ
ใช่
เด็กๆเขาก็เลยแบบ
พอเป็นร้อยกรองปุ๊บเนี่ย เด็กแกจะคิดแบบว่ามันต้องยากไว้ก่อน
คำศัพท์สูง
มันไม่ธรรมดาจะต้องมีสาบแสงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเลือกบทกัน เราลองทำเวิร์กช็อปดูก่อน เพราะว่าเราคิดว่า แบบฝึกหัดเนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดของการแสดง คุณครูน่าจะนำไปใช้กับเด็กๆได้ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูนั่งรถมาไกลแล้วก็รถติดด้วย เราก็ยืดเส้นยืดสายกันนิดนึงค่ะ เริ่มจากยืดสุดตัวค่ะ ยืดสุดตัวค่ะ ไปด้านข้างค่ะ ครูขาเสียงด้วยค่ะ แล้วก็ไปทางนี้ค่ะ กระดาษใช่ไหมคะ เหมือนเราขยำกระดาษเนี่ยค่ะนี้เราเปลี่ยนจากกระดาษเป็นหน้าเราเนี่ยค่ะ ขยำตา เยอะเล็กๆค่ะครูขาหดไปเล็กๆค่ะ ไอ้ใหญ่ๆคุณนอนดี ค่ะใหญ่ แขนค่ะคุณแขน คุณแขน นี่ครูขยับด้วยค่ะขยับทั้งตัว ดีค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาว นี่เราเล่นกัน3คนนะคะคราวนี้อันนี้เรียกว่า1เสียง1ท่า เสียงนะคะเสียงคือไม่ใช่คำเราเริ่มด้วยเสียงเสียงเช่นเฮ้ออาอูแอโอไออาอะไรเนี่ยนี่คือเสียงนะคะพอเราทำเสร็จปุ๊บ คุณครูอุตสากับคุณครูหนงต้องทำทันทีทำเหมือนดาวทันที
ทำตาม
ทำตามทันที เดี๋ยวเราลองดูก่อน
ค่ะ
นะคะว่ายังไงช้าๆสมมติเราเริ่มก่อนนะคะแล้วเริ่มเป็น อ้อ เก่งมากค่ะต่อค่ะเนี่ยเราค้างไว้นะคะครูอุตสาต่อค่ะ
โอ้
เก่งมากโอ้ คุณโหน่งค่ะ
โห
โอ้
เฮล
เฮลจูจู จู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  จะเอ จะอะจะอุ จะอุ เฮ้ เฮ้ เก่งมากค่ะ
ฮะ
เมื่อกี้เราคุยกันคุยด้วยภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาใดๆในโลกด้วยเป็นภาษาที่เราสื่อกันได้ นะคะอันเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีธรรมชาติบางอย่าง ที่สามารถที่จะรับรู้แล้วก็รู้สึกถึงกันได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอย่างเดียว นะคะมันเป็นเซนส์อีกเซนส์หนึ่งทีนี้มันจะนำไปสู่แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปก็คือเรามีคำให้คุณครู นะคะ มีอยู่แค่4พยางค์เท่านั้น นะคะคือบาลีบูลา งั้นเดี๋ยวคุณโหน่งเรากระซิบกันก่อน คุณโหน่งจะโอเคนะคะ ทีนี้ครูโหน่งก็จะพูดว่าบาลีบูลาเนี่ยแหละค่ะ แต่หน้าที่ของครูอุษาคือพยายามจะต้องถามเขาว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการจะสื่อสารอะไรจนกว่าครูโหน่งเขาก็จะแปลความที่เราต้องการได้ นะคะถึงจะหยุดแบบฝึกหัดนี้ บาลีบูลา
บาลีบุลา
บาลีบูลาบาลีบูลาโอเคค่ะอ่ะเชิญค่ะ คุณโหน่งห้ามใช้มือนะคะ
บาลีบุลาบุลาบาลีบุลา
เดินไปข้างหน้า
บาลีบุลา บาลีบุลา บุลาบาลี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 บุลา
ไปแล้วก็ไปพยักหน้ากลับมาฝั่งนี้
บุลาบุลาบุลา
ใช้มือได้ละ
ให้พระเจ้า
บาลีบุลา
โอเคค่ะ วัตถุประสงค์ของภาษาคือใช้เพื่อการสื่อสาร แต่ คำในภาษากลายเป็นอุปสรรค
บาลีบุลา
วันนี้ก็เลยให้คุณครูสื่อสารกันโดยสร้างคำขึ้นใหม่ที่ไม่มีใครรู้จัก ก็คือให้ใช้คำว่าบาลีบูลา ค่ะ เพื่อให้รู้ว่าจริงๆแล้วเราสามารถสื่อสารกันได้ ถ้าเรารู้ความต้องการข้างใน หรือว่าเรารู้ว่า ประโยคนั้นที่เราพูดนั้นเราต้องการอะไร เรารู้สึกอย่างไร ก็คิดว่าวิธีการนี้น่าจะทำให้ เด็กๆเขารู้สึกสนุกมากขึ้น ก่อนที่เขาจะรู้สึกว่าภาษาเป็นอุปสรรค ให้เขาเข้าใจก่อนว่าภาษาใช้สื่อสารยังไง เราจะลองสักบทหนึ่งไหมคะคุณครูเล่นกันเอง
ค่ะ
ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปเลือกจากรามเกียรติ์กัน
ตัดพ้อ
ตอนตัดพ้อต่อว่า
บัดนั้นใช่ไหมคะ
นนทกผู้ใจแกล้วหาญ
ได้ฟังจึงตอบ
พจมาน
ซึ่งพระองค์จะมาผลาญชีวี เหตุใดมิทำซึ่งหน้า มารยาเป็นหญิงไม่บัดสี
หรือ
ว่ากลัวนิ้วเพชรนี้ฮะจะชี้พระองค์ให้บรรลัยแต่ตัวข้ามีมือแค่สองมือ
ค่ะ
หรือจะสู้ทั้งสี่กรได้แม้นสี่มือเหมือนพระองค์ทรงชัยที่ไหนจะทำได้ดังนี้ล่ะ
ถ้าเราแปลงตรงนี้เป็นรอยแก้ว ความหมายคืออะไรคะ
นนทกก็มาตอบว่า
ค่ะ
พระนารายณ์ว่า เนี่ยจะสู้กันเนี่ยทำไมไม่ทำกันซึ่งซึ่งหน้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยาแปลงเป็นผู้หญิงได้ยังไง หรือว่าที่ต้องทำเล่ห์กลมารยาเป็นผู้หญิงเนี่ยเพราะว่ากลัวนิ้วเพชรของฉันใช่ไหมฉันมีแค่สองมือจะไปสู้ พระนารายณ์ได้ยังไงมีตั้งสี่มือ
งั้นเดี๋ยว
พระนารายณ์
ได้ตอบ คุณหนอ
เมื่อนั้นพระนารายณ์ทรงสวัสดิ์รัศมีได้ฟังจึงตอบว่าที่กูนี้แปลงเป็นสตรีมาเพราะมึงถึงแก่ความตาย ชิบหายด้วยหลงเสน่หาใช่ว่าจะกลัวฤทธาศักดานิ้วเพชรนั้นเมื่อไหร่ก็ตอบว่าไม่ได้กลัวนิ้วเพชรมึงหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะชาตินี้มึงมีแต่สองหัตถ์
ค่ะ
จงไปอุบัติชาติหน้าให้10เสียน10พักเกรียงไกรเหาะเหินเดินได้ในอัมพรมีมือ20ซ้ายขวาถือคทาให้อาวุธไปด้วยธนูศรกูจะเป็นมนุษย์แต่สองกร ตามไปรานรอนชีวี
ถ้าเราแปลงอันนี้เป็นรอยแก้ว ความหมายคืออะไรคะ
โถเอ้ยเองอะนะ ถึงความตาย ชาตินี้นะ มึงมีแค่สองมือ ชาติหน้า จะให้มึงเกิดใหม่ มี20 มือสองข้างซ้ายขวา10หน้า แล้วกูจะเกิดเป็นแค่มนุษย์ มีแค่สองมือ จะตามรานรอนมึงตลอดไป
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะซ้อม2ตอนนี้นะคะ ทีนี้จะมีเขาเรียกว่ามีอุปกรณ์ประกอบการแสดงด้วย ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปหากันที่ห้อง prop ถึงห้อง ฝากแล้วค่ะคุณครู หรือว่าไฟ prop เราไปหาตรีกับนิวเพชรกันค่ะเชิญค่ะ นี่นิสิตค่ะที่ดูแลห้อง prop ชื่อน้องเอิงค่ะตอนนี้คุณครูอุตสา
กันไกร
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่ของ ทานี่ ทานี่
จริงๆเรามีธงมีดาบมีโล่
โอ้เนี่ยแล้วก็กาวทานี่ใช่ไหมแล้วก็นิ้วเอาไปจุ่มในกากเพชรก็จะเป็นนิ้วเพชร
มีมั้งกากเพชรเราไม่มีมั้ง
มันข้างซ้ายข้างขวา
ขวา ขอนิ้วขวา
จุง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  โอ้ อย่างแรกเลยคือคิดว่าตอนที่เราหา prop หรือว่าหาอุปกรณ์ประกอบการแสดงเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้จินตนาการหรือแม้แต่คุณครูเองก็ต้องได้ใช้จินตนาการอย่างนิ้วเพชรเมื่อสักครู่นี้คุณครูก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองทันทีที่เข้าไปในห้อง prop นะคะความท้าทายอยู่ที่ใช้ของที่ไม่เหมือนแต่ให้รู้สึกว่าเหมือนอันนั้นสำคัญกว่าค่ะ
หลังจากได้อุปกรณ์ประกอบการแสดงแล้ว คุณครูมายุรีและคุณครูอุษาก็กลับมาเวิร์กช็อปการแสดงต่อ และอีกไม่นาน นักเรียนชั้นม.2 โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ก็จะได้เรียนเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก ในรูปแบบที่ต่างจากเดิม ด้วยความพยายามจากคุณครูภาษาไทยของพวกเขานั่นเอง